คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะอาวันนี้เรามากันในเกม Ganesha Fortune หรือเกมพระพิฆเนศของเรานั่นเองนะทุกคน ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะเนี่ย มามามา วันนี้พกทุนมาเทอ่าที่หกร้อยแปดสิบบาทนะทุกคนไม่มากไม่น้อยนะ หกร้อยแปดสิบ เบ็ดสามสิบบาทนะจ๊ะ อุ๊ยมา มาแล้วก็แตกดีเลยนะทุกคนโอ้ย โอ้ยโอ้ยบิ๊กวินแล้วอะโอ้โห เริ่มตั้งแต่มานะทุกคนอ่าค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะคะเป็นของค่ายเกม พี จี Slot นะหรือ พี จี Soft ทุกคนรู้จักกันดีเนี่ยเออใครสนใจอยากทดลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะสามารถคลิกเข้าไปทดลองเล่นดูก่อนได้นะทดลองเล่นฟรีนะทุกคน อ่าใครสนใจนะเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำนะคะโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมกันทุกครั้งด้วยรับชมกันเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะจ๊ะ มา โอ้มันมาดีตั้งแต่เริ่มนะที่จริงคือแบบหยุดได้แล้วนะกำไรมาแล้วนะทุกคน อ่ะกำไรเรามาแล้วนะตอนนี้ก็คือมาพันแล้วนะ กำไรมาพันแล้วโอ้ ดีงามดีงามพระรามแปดเออ อาจารย์อาจารย์อาชึบชึบดูดดูดแล้ว เกมพระพิฆเนศนี่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงๆนะคะทุกคนเล่นทีไรนะคะก็แจกตลอดเออ ไม่แจกมากก็แจกน้อยนะแต่เขาแจกบ่อยจริงๆนะเออ ใครสนใจนะอย่าลืมนะลิงก์ใต้คลิปนะคลิกเข้าไปทดลองเล่นดูก่อนได้อ่ะ ยังไงก่อนอืม แผงใหญ่ขนาดนี้สี่สิบแปดบาทนี่มันอะไรกันครับเนี่ย <laughs> หัวจะปวด เออ ไป อืมอือหือ เริ่มมาอุ้ยทุกคนดอกนี้รัวยกแผงเออ เลิศอุ้ยพันสองร้อยเก้าสิบสี่บาทโอ้ยทุกคนดูทันไหม ดูแผงเมื่อกี้ทันไหม โอ้โห ใจหายใจคว่ำโอ้ที่จริงคือหยุดได้เลยนะทุกคนนะ เศร้าเดี๋ยวเลยนะเศร้าเดี๋ยวเศร้าเลยนะเออ โอ้ มันยังแตกต่อทุกคน ไม่หยุดยั้ง อืม ฟาบแล้วตอนนี้สามพันแล้วอืม ไปต่ออย่ารอช้านะ ไปต่ออย่ารอช้า เออหลินมาดิ อืมสามบาทก็เอา เออ ขอขอนัดแบบหนักๆอีกสักรอบโอ้ย มาอยู่มาอยู่ ขอนัดหนักๆอีกสักรอบอืม เออ มันเริ่มสแมนแตนแล้วทุกคน เออ โอ้ยทุกคน เรามาหกร้อยกว่าบาทเรารับไปวันนี้ สามพันหนึ่งร้อยสิบหก บาท โอ้ย พอแล้วนะทุกคน คือแบบเกินคาดนะทุกคน อ่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายเด้อ จุ๊บ